น้อมเอาไตรสรณคมคือพระพุทธเจ้าหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างที่พระสงฆ์มาอยู่ที่นี่ก็มาปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่นี่เรียกว่า เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้น้อมจิตอนุโมทนาด้วย ก็ได้บุญแล้ว สอนไปทั้งผี ไม่ใช่ว่าสอนแต่คนได้สอนผีไปด้วย ผลสุดท้ายจิตวิญญาณนั้นก็ได้รับ ธรรมะ เมื่อได้รับธรรมะก็มาขอร้องนะ ขอร้องขอร้องอะไรเขาจะให้ทรัพย์สมบัติ นะ ที่นี่พระกรรมฐานหนึ่งพยายามที่จะปฏิบัติ สำหรับอาสวะกิเลสของตนเองที่มีอยู่ ให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ที่เรียกว่าความโลภความโกรธความหลง พอเขามาพูด บอกว่าผม มาอยู่นี่ไม่ได้ไปเกิดเพราะเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่ มีทองคำอยู่ที่นี่ มีพระพุทธรูปทองคำฝังอยู่ที่นี่มีพระพุทธรูปสำริด ฝังอยู่นี่ที่เป็นพันปีสองพันปี มาเอาซะ แล้วก็ผมก็จะได้ไปเกิดเนี่ย บางทีก็ถ้าเรายังคิดไม่ไม่ตกก็ไม่เอานะคำว่าคิดไม่ตกไงคิดยังไง ถ้ากูได้ไปนี่ กูจะไปไว้ที่ไหน คนมาขอกูจะ กูจะหวงไหม หรือว่ากูได้ไปแล้วกูจะไปเอาไปไว้ที่ไหน คนถึงจะไม่ขโมย โอ้ยคิดแล้วคิดอีก ถ้ากูเอาติดตัวไปตลอดเวลา วางไว้ พระตั้ง เก้านิ้วอย่างเนี้ยพระทองสำริดบางทีเป็นพระยืน สูงสัก ประมาณ หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนอย่างเนี้ย มันหกสิบเซนส่วนมากมันจะหกสิบเซน เป็นทองสำริดเป็นพระยืนอย่างเนี้ย เราก็จะไปใส่ย่ามกันหนักเนี่ย อ้าวจะเอาไปยังไงอ่ะ ถ้าเอาวางไว้เขาก็จะขโมย เอาแล้วกูรักษาสมบัติเขาไม่ได้ กูจะทำยังไง คิดไปคิดมากูก็จะมาติดอยู่อย่างนี้กูจะได้ภาวนาบ่ เอาละไปไหนก็ห่วงแต่พระ โอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ผลสุดท้ายก็ ไม่เอาปฏิเสธเขาไป นี่แหละบางครั้งก็ต้องปฏิเสธ บางครั้งก็ไม่ปฏิเสธก็ยังเอาอยู่เลย ไปได้อยู่ที่จังหวัดเลย มันมีถ้ำมันมีถ้ำที่นี่พระก็ไปภาวนาอยู่ที่นั่น มันเป็นที่พักของพระกรรมฐานลงไปที่มันก็เป็นเหวลึกลงไปอากาศก็เย็นดีเลย ถ้ำเนี่ย องค์ไหนไปพักอยู่ที่นั่นไปกางกลดอยู่ที่นั่นเขาทำแค่ไม้ไผ่ไว้ให้ โยมเขาไปทำไว้ พระองค์ไหนก็ไป มันมันห่างไกลจากที่พักไป หกเจ็ดกิโลเลยนะ ห่างจากหมู่บ้านไป ที่นี่องค์ไหนจะไม่มาบิณฑบาตไม่ไม่มาฉัน จะต้องไปพักอยู่ที่ถ้ำนั่น อ่าว่าจะไปอยู่สักเจ็ดวันถึงจะลงมามาบิณฑบาตไปฉันแล้วถึงจะกลับไปใหม่ พอขึ้นไปพักอยู่ที่นั่นนั่งภาวนาไม่เป็นไรหรอกเดินจงกรมไม่เป็นไร ตอนเดินจงกรมอยู่ก็ไม่เป็นไร ตอนขึ้นไปนั่งอยู่แค่นี้ ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนอนเนี่ยดิ มันลากขาตกเตียงแล้ว นอนไม่ได้ตกเตียงองค์ไหนก็กลัวเลยทีนี้หลับตาอยู่ก็เห็นนะมันมาลากขา ทีนี้พอมันมาลากขาทำไง โอ้ยกลัวแล้วมันพระมันลากขาตกเตียงนะ ผลสุดท้ายก็ ตอนเช้ามาไปแต่เช้ามืดเลย อยู่ไม่ได้ครบเจ็ดวันละไปเลยอยู่ ก็ไปเล่าให้กันฟังองค์หนึ่งก็ เอามันมีจริงๆนะ ท่านบ้าหรือเปล่า ปรุงแต่งหรือเปล่าคิดว่าปรุงแต่งเอาผมลองไปเอาลองไปก็ไปเลยไปก็ไปเจออีกมาเล่าหลายคนหลายเล่า ทีนี้กับ หลวงปู่คำพองก็ไป พวกเราไปเลย เปลี่ยนกันไป มันก็มาลากขาตกเตียง เนี่ยมันลากขาตกเตียงจะทำไงหลวงปู่คำพองคือว่า เอา มันมาตอนเรานอนหลับ ที่นี่เราไม่ต้องนอน <laughs> อ่ามึงจะกี่วันกี่คืนก็อยู่นั่นนะเจ็ดวันเจ็ดคืนก็อยู่นั่นสิบวันสิบคืนก็อยู่นั่นสิบห้าวันสิบห้าคืนก็อยู่นั่นเดินจงกรมแล้วก็มานั่งนั่งแล้วก็ไปเดินจงกรม ผลสุดท้าย ผียอมรับเข้ามากราบ เนี่ยพอมากราบนิมนต์ หลวงพ่อ ไปเอาพระพุทธรูปอยู่ที่ทางส้นส้นทางจงกรมเลย พวกผมมาอยู่เนี่ยหลายพันปีแล้วไม่ได้ไปเกิด เฝ้าพระอยู่เนี่ยเอาพระมาฝังไว้นี่เลยกลัวเขาจะขโมยไว้ เฮ้ย เราก็ไม่อยากได้หรอก แต่ว่าคิดไปคิดมาเขาอยากจะไปเกิด เออหลวงปู่ท่านว่าจะสร้างโบสถ์อยู่ อยู่หนองบัวบาน ไปทำไง เอาไปถวายหลวงปู่ดีกว่า เดินไปทางเส้นทางโยกมเนี่ยมันเป็นทางที่มันสุดทางพอดีเวลาเราเดินไปก็เราก็หมุน เราไปเหยียบเศียรพระนะ มันจะโผล่ขึ้นมาเรียมแม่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 ทองเหลือง ทองคำมันเรียมเรียม ที่เศียรพระ กับมีดอะไรขุดออกมาได้ เอามีดขุด ขุดไปขุดมาขุดไปขุดมากัน เอาขึ้นมาได้ ไปทำสะอาดดีๆ จุดธูปจุดเทียน บูชาเอาไปตั้ง กราบไหว้สวดมนต์นะ ไปไหนก็เอาไปด้วยไปไหนก็ไปด้วยพอกลับหนองบัวบานก็ไปถวายหลวงปู่ หลวงปู่ก็เอาไว้บรรจุเจดีย์ นะ อันนี้ไม่ไม่ได้ไปเป็นห่วงเพราะว่าเราไม่ห่วงไม่เหิงไม่เสียดาย ได้ถวายหลวงปู่แล้วท่านจะเป็นเจ็บเป็นไงก็เป็นเรื่องของท่าน เราวางแล้ว